ข้าวเหนียวดำจะนิ่มได้ ไม่แข็ง เอ๋มีวิธีทำมาบอกค่ะ ข้าวเหนียวดำหนึ่งถ้วย ข้าวเหนียวขาวสองถ้วย นำมาผสมกันค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำ ห้าถึงหกชั่วโมง เอาง่ายๆเลยนะคะ คือแช่ค้างคืนไว้ตื่นมาค่อยมานึ่งค่ะ ล้างข้าวสารหลายๆน้ำ แล้วนำไปใส่หวดนึ่งเลยค่ะ แล้วข้าวขาวมันก็จะดำทุกเม็ดเลยค่ะ แถมนิ่มอร่อย แต่ถ้าแช่แต่ข้าวเหนียวดำ ข้าวมันจะแข็งไปค่ะ แต่อีกอย่างคือ ข้าวเหนียวขาวต้องนิ่มด้วยนะคะ พอมาผสมกันมันก็จะลงตัว แล้วมันก็จะนิ่มน่ากิน เพื่อนๆลองเอาวิธีที่เอ๋ทำลองนึ่งข้าวเหนียวดำดูนะคะ กินเล่นๆก็อร่อย ไม่ต้องมีกับข้าว ประหยัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็ว่าไป ทำอะไรก็อร่อย แค่นึ่งข้าวก็อร่อย